ผมเองเคยใช้สเปรย์ฉีดทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์มาก็หลายยี่ห้อ แต่พอมาเจอกระป๋องนี้มันใช่เลย บอกเลยใช้แล้วจบในตัวเดียว เป็นสเปรย์ล้างห้องเครื่องยนต์ของ GetSun ครับ ทั้งล้างทำความสะอาดทั้งเคลือบทั้งปกป้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องยนต์ที่มีคราบน้ำมันคราบจาระบี คราบน้ำคราบขี้เกลือฝังแน่น ฉีดไปเถอะครับ หลุดออกแน่นอน เพียงแค่เราฉีดสเปรย์ลงบนพื้นผิวที่เราต้องการทำความสะอาดแล้วก็เคลือบ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้ห้องเครื่องของเราแลดูสะอาดใหม่เอี่ยมเหมือนเพิ่งออกจาก car care เลยครับสำหรับใครที่ล้างรถเองดูแลรถเองชอบให้ห้องเครื่องยนต์แลดูใหม่อยู่เสมอ ผมขอแนะนำเลยครับสเปรย์ล้างห้องเครื่องยนต์ของ GetSun ขนาด 500 ml มันเป็นความประทับใจที่ใช้ดีแล้วก็อยากจะบอกต่อให้กับทุกๆคนครับ จัดไปเลยครับก็อยากจะบอกว่าใช้แล้วคุ้มค่าคุ้มราคา หากใครสนใจก็สามารถแตะดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ
Wow.